มาแล้วนะจ๊ะ ใครถามหา ใครถามหานะคะแม่เดี๋ยว เมื่อนี้ขนมเขาไม่จะจะหลายอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเปียวจะให้น้องมันแพ็คให้นะคะแม่ ลูกค้าถามหาหลายหลายนะคะแม่ปังพริกเผามาหรือยังเพื่อนนะ มาเรียบร้อยนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็นปังพริกเผา ปังกรอบพริกเผา นะแม่สวยมาก นี่เลยนะคะหอมแม่หอมกลิ่นพริกเผาหอมกระเทียมกระเทียมกลิ่นพริกเผาหอมนะคะตัวตัวขนมปังเขาจะกรอบดีแห้งเดี๋ยวเปียจะให้น้องมันแพ็คให้นะคะ ขอน้องมาทำคลิปเพราะว่าลงไหลปุ๊บนะคะแม่เราจะแยกย้ายกันทำนะคะหนาทีหลายแห้ง นะคะหนาทีหลายแห้งลงไหลปุ๊บนะคะจะให้น้องมันทำให้ นี่ สวยมากปังพริกเผา อย่างสวยเลย หอม อ่ะเดี๋ยวเปียจะกรอกข้องแข้งแล้วก็คือไหลในตอกตอกนะคะส่วนต้ม ถั่วถั่วขัวต้มต้มขัวถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมันก็จะยีใบแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเปียพามาดู นะถั่วที่น้องมันคั่ว เดี๋ยวน้องมันจะยีใบลูกค่ะ มัน มันมันมันจะมีเศษขี้เถ้าแน่เด้อแม่เพราะว่า ตลอดการขัวเฮาก็ต้องมีกี่ทงกี่เท่าเฮียแน่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะคะก่อนเฮาสิขัวเฮาก็เก็บเฮาขัวแล้วเฮาก็เก็บกวดปกตินะคะ อันนี้จะเป็นถั่วนะคะน้องมันจะคั่วไว้ นะคะ นี่นะคะแม่เดี๋ยวน้องมันจะเอาขึ้นค่ะยีใบขึ้น ถั่วนะคะขัวมือละกระมังซ้ำนี่ราคาขายเบิร์ดกับขัวใหม่ขายเบิร์ดกับขัวใหม่นะคะสินค้าเฮาเขาหลายหลายเดี๋ยวเปี้ยพาไปดูนะคะแม่ เออนะคะมันพอเวลาลงไหลปื้มเราต้องเตรียมของไหนนี่ ลูกค้าเดี๋ยวเปี้ยจะบอกแบบนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆเลยที่เพิ่นซื้อเม็ดมะม่วงอบไปเพิ่นบอกว่าแม่คะเม็ดมะม่วงอบอร่อยจริงเพิ่นว่า นะคะเดี๋ยวเปี้ยจะให้ดูนะคะใช้เม็ดมะม่วงเกรด เอ ด้วย นะเราต้องเอาผึ่งก่อนนะแม่เราถึงจะคั่วได้ เราถึงจะอบได้ อืออืออือ อืมนะคะอันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วง นะสวยมาก อืมนะเออ ขออนุญาตเอาผึ่งลมก่อนนะคะผึ่งแดดผึ่งลมก่อนนะคะจะค่อยจะขัว เม็ดสวยเลยลูกค่ะเม็ดแบบยางงามเลย นะ เดี๋ยวเป้จะขึ้นไลฟ์ในต๊อกต๊อกแต่ว่าจะต้องทำคลิปก่อนไงแม่ อ่ะนี่เลยดูความเรียบร้อยเดี๋ยวให้น้องมันเอาขึ้นอบให้ ดูความเรียบร้อยแล้วก็จะเอาขึ้นอบ เม็ดสวยมาก เม็ดสวยเลย นี่สวยจริง นะ อือ อือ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  อือ อันนี้ก็อีกหนึ่งตะกร้า นี่สวยมาก นี่สวยจริง ฝากให้แม่บันทึกคลิปไว้เป็นรายการโปรดเด้อนะคะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ปูเปียวน้ำแน่จ้า